47 จังหวัดรับฝน ไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อน 36 จังหวัดวันนี้ 14 เมษายน 2564 สวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทุกท่าน พบกันในช่วงเย็นของวันที่ 14 เมษายน 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณไหนยังไม่มีฝนบริเวณไหนมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับโดยในวันนี้นะครับล่าสุดเวลาประมาณ 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยเตือนฝนนะครับบริเวณที่จะมีฝนในวันนี้ทั้งหมดด้วยกัน 6 ภาค ภาคเหนือบริเวณจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนในบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป พร้อมแล้วนะครับ เราจะมาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันพุธที่ 14 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 14 เมษายน 2564 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมภาคอีสาน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น ในบางพื้นที่นะครับสำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลฝั่งอันดามัน ภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ ส่วน 16-18 เมษายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ประกอบกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่า ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดน้อยลง พยากรณ์อากาศในวันนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเกิดขึ้น 30% จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดฝนเข้ามาที่จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียสนะครับในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเกิดขึ้นจากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดฝนเข้ามา 40% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง เน้นจังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดฝนเข้ามาที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ส่วนภาคตะวันออกอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะครับ จังหวัดที่เน้นฝน 40% ของพื้นที่ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ 36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ จังหวัดที่เน้นฝน 40% ของพื้นที่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา คาดหมายลักษณะอากาศวันที่ 15 19-20 เมษายน 2564 ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนทำให้ไทยตอนบนมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน นอกจากนั้นแล้วจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ส่วนอ่าวไทยและภาคใต้มีลมตะวันตก พัดเข้ามาปกคลุมทำให้บริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 16-18 เมษายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสาน และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อน นอกจากนั้นแล้วจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อนลูกเห็บตก รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับบริเวณทะเลฝั่งอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย จะมีลมตะวันตกนะครับพัดเข้ามาปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเช่นกันนะครับ ขอให้ระวัง 16-18 เมษายน 2564 ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่า ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 15 19-20 เมษายน 2564 อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดฝนเข้ามา 20-40 เซนของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วน 16-18 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นจาก 20-40% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะมีลมกระโชกแรงกับมีพายุลูกเห็บนะครับในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 และ 20 เมษายน อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเกิดขึ้น 20-30% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียสนะครับในบางพื้นที่ ส่วน 16-19 เมษายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นจาก 20-30% ของพื้นที่ เป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรง และจะมีพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง 15 เมษายน และ 19-20 เมษายน อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเกิดขึ้น 30-40% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ส่วน 16-18 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น จาก 30-40% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อน และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออก 15 เมษายน และ 20 เมษายน อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 20-40% ของพื้นที่ กับมีลมโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียส ส่วน 16-19 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นจาก 20-40% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงมีพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่งตลอดช่วงเลยนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักในบางแห่งตลอดช่วงเลยนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดฝนเข้ามาบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 15 เมษายน และ 19-20 เมษายน อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ส่วน 16-18 เมษายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นจาก 10-20% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 30-40% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เวียงจันทร์ 3.4 มิลลิเมตร อุดรธานี 2.1 มิลลิเมตร บ้านธาตุ 1.5 มิลลิเมตร มุกดาหาร 0.4 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 0.8 มิลลิเมตร ศรีสะเกษ 0.4 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 1 มิลลิเมตร นอกนั้นนะครับเป็นฝนประปรายเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ของบริเวณประเทศไทยวันนี้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ 23 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน จะให้มีฝนที่บริเวณประเทศลาว เวียงจันทร์ 3.5 มิลลิเมตร น้ำโสม 2.1 มิลลิเมตร สร้างคอม 1.2 มิลลิเมตร อุดรธานี 2 มิลลิเมตร นากลาง 2.4 มิลลิเมตร บ้านธาตุ 1.5 มิลลิเมตร นาว่า 2.2 มิลลิเมตร สกลนคร 1.2 มิลลิเมตร นอกนั้นนะครับเป็นฝนประปรายเกิดขึ้นได้บริเวณประเทศไทย ต่อไปนะครับเที่ยงคืน คืนของวันที่ 14 ต่อคืนของวันที่ 15 มีฝนประปรายเช่นเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาคาดการณ์ปริมาณฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดพายุสายฟ้าในระยะเวลา 10 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 15 เมษายน 2564 จนถึงวันศุกร์ที่ 23 เมษายน 2564 นะครับ 15 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่ฝนปานกลางถึงหนักจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และบริเวณภาคตะวันออก 16 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ มีฝนตกเบาปานกลางจนถึงหนักสลับกันไปนะครับ ในหลายพื้นที่บางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนนะครับในช่วงนี้ 17 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่ฝนปานกลางถึงหนักจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคตะวันตก รวมถึงบริเวณภาคกลาง 18 เมษายน 2564 ฝนเล็กน้อยนะครับ เป็นฝนกระจาย 19 เมษายน 2564 เป็นฝนเล็กน้อยอยู่ในเกณฑ์กระจาย 20 เมษายน 2564 ฝนเล็กน้อยอยู่ในเกณฑ์กระจายเน้นบริเวณภาคเหนือ อีสานตอนล่าง ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคใต้ 21 เมษายน 2564 ฝนลดลง แต่ยังจะมีตกที่บริเวณภาคใต้ 22 เมษายน 2564 ฝนลดลง แต่ยังคงมีตกประปรายที่บริเวณภาคใต้ 23 เมษายน 2564 ฝนลดลงนะครับ แต่ก็ยังจะมีตกที่บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างบางพื้นที่
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ